วันนี้ที่อาคาร หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ประดิษฐ์มนูธรรม เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร พลอากาศโทภักดีแสงชูโต กรรมการผู้บริหารบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด เป็นประธานในงาน ดอยคำ สามสิบ ปีกับการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดจัดขึ้น เพื่อถ่ายทอดหลักการทรงงานและเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้นายพิพัฒน์พงศ์อิสระเสนาณอยุธยา กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดพร้อมด้วยหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนร่วมถ่ายทอดการน้อมนำหลักการทรงงานมาปรับใช้ในการดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นรูปธรรมตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีสามารถจับต้องได้พร้อมเป็นต้นแบบธุรกิจเพื่อสังคมภายใต้ศาสตร์พระราชาในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพจากเกษตรกรไทยเพื่อพัฒนาชุมชนให้เกิดความเข้มแข็งและมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดเป็นโครงการตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจะตั้งขึ้นปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนของราษฎรบนพื้นที่สูงทางภาคเหนือโดยการส่งเสริมรับซื้อพัฒนาและแปรรูปผลิตผลเพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ส่งเสริมสุขภาพที่มีคุณภาพในราคาเป็นธรรมต่อมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จัดตั้งเป็นองค์กรนิติบุคคลภายใต้ชื่อบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด ดำเนินงานผ่านโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูป สาม แห่ง ได้แก่โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่ หนึ่ง ฝาง จังหวัดเชียงใหม่ โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่ สอง แม่จันจังหวัดเชียงราย และโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่ สาม เต่างอย จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันดอยคำมีสินค้ากว่า สองร้อยยี่สิบ รายการใน ยี่สิบสาม กลุ่มสินค้าโดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีร้านสาขาจำนวน สามสิบ แห่ง และร้านครอบครัวดอยคำจำนวน สิบห้า สาขาทั่วประเทศ